เรียกว่าอยู่ในช่วงที่อิงฟ้าชาล็อตกำลังทัวร์คอนเสิร์ตที่อเมริกา แต่บอสณวัฒน์ ในฐานะผู้บริหารใหญ่ก็ต้องรีบบินกลับมาทำงานอื่นๆของมิสแกรนด์ล่าสุดออกมาโชว์รายได้ ไตรมาสแรกว่าได้เงิน สามสิบ ล้าน โดยเขาโพสต์ว่ากลับมาจากอเมริกาเมื่อวานก็ได้รับเช็คปันผลจาก เอ็ม จี ไอ อีกกว่า สิบสอง ล้านบาท ผ่านไปแค่ หก เดือนได้มาแล้ว สอง ครั้งจาก เอ็ม จี รวมกว่า สามสิบ ล้านบาท สำหรับบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน หรือ เอ็ม จี ไอ แจ้งผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยว่า ผลการดำเนินงานไตรมาสที่ หนึ่ง สิ้นสุด สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกำไรส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นของบริษัทใหญ่เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันปีก่อนที่ทำได้ เจ็ดจุดหกห้า ล้านบาท บริษัทมีรายได้รวม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สอง ล้านบาท ในไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปดเก้า จากไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากแนวโน้มของบริษัท ปัจจุบันอยู่ในช่วงเติบโตในทุกๆ ธุรกิจของบริษัท ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากพาณิชย์ รายได้จากศิลปิน รายได้จากสื่อและบันเทิง เป็นต้น สำหรับอีเวนต์ใหญ่ที่ใกล้จะถึงสำหรับมิสแกรนด์ก็คืองานแฟนมีตของมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ และการพาบนราดาสาวแกรนด์ไปเกาหลีเพื่อฝึกและเดบิวต์เป็นศิลปิน